นะคะ เจ้าของดวงชะตานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสดื่มกินเที่ยวนะคะแล้วระวังอย่าสนุกมากนะคะ สนุกแล้วนะคะแฟนคุณมีโอกาสไม่พอใจหงุดหงิดจ้องเอาเรื่องอยู่นะ อย่าเที่ยวมาก อย่าดื่มมาก อย่านัดเพื่อนฝูงมากนะคะ บุคคลใกล้ตัวนะคะ มองว่าคุณช่วงนี้เอาแต่กินเอาแต่เที่ยวนะ ชาวกรกฎนะทำให้แฟนเคืองนะ แล้วก็คนใกล้ตัวก็รู้สึกไม่ชอบพฤติกรรมคุณตอนนี้นะคะคำพูดคุณด้วยนะคะทำให้คนใกล้เคียงเนี่ยนะคะ ไม่สบายใจนะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่เที่ยวเอาแต่ดื่มนะ ชาวกรกฎในสัปดาห์นี้นะ เพราะว่าตำแหน่งแฟนหันหลังให้นะคะ รู้สึกว่าคุณ ไปแต่กับเพื่อนนะคะ ไม่สนใจแฟนเลยช่วงนี้นะคะ แล้วคำพูดคุณนะคะ อาจจะทำร้ายคนใกล้ตัวนะคำพูดเราอาจจะสร้างความไม่สบายใจให้แม่เราเพื่อนเราหรือคนที่เรารัก โดยเฉพาะแฟนนะหันหลังให้กันนะคะคำพูดคำจาพูดกันน้อยลงนะคะ พูดมานี้ก็คือแบบไม่เข้าหูกันนะ ส่วนคนยังไม่มีแฟนนะมีโอกาสได้เจอคนในเครื่องแบบ หมอคุณหมอนะคะ คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือคนในเครื่องแบบคนมีอำนาจวาสนานะคนโสดมีโอกาสได้เจอในเร็วๆนี้นะคะ แต่ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างเอาแต่ใจนะดื้อด้วยนะ ทำให้คนใกล้ตัวไม่สบายใจนะคะ หรือแม่คุณ คนที่คุณรักคนใกล้ตัวกำลังไม่สบายนะคะ ป่วยอยู่หรืออาจจะเขาเดือดร้อนเรื่องเงินมีโอกาสได้มารบกวนคุณด้วยนะในสัปดาห์นี้นะ ตำแหน่งบ้านนะคะ คนในบ้าน คำพูดคำจาให้บ้านร้อนนะ ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาช่วงนี้หงุดหงิดใส่กันตำแหน่งในบ้านเนี่ย คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำและในอนาคตคุณก็จะได้จับเงินก้อนด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีคดีความนะ ถ้ามีคดีความคดีนี้จะทำให้คุณได้เงินนะ แล้วก็นะคะ คุณจะชนะคดีด้วยนะ ส่วนนะคะ ความในใจตอนนี้คุณก็มีเรื่องเสียใจนั่นแหละนะ คุณถึงได้แต่ไปกับเพื่อนนะคะ อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจในหัวใจลึกๆ ไม่สามารถบอกใครได้ก็เลยต้องพึ่งเพื่อนนะคะ เพื่อนรักนะคะ นัดเจอเพื่อนเพื่อไปผ่อนคลาย เพราะความทุกข์ในใจคุณเกิดขึ้นแล้วนะ บางครั้งคุณก็อยากจะตัดสินใจนะคะ ไปบวชเนาะ ปฏิบัติธรรมหรือช่วงนี้ใจบุญสุนทานอยากจะทำบุญนะคะ เพื่อให้ตัวเองสบายใจนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะอารมณ์ล้วนๆเลยนะ ชาวกรกฎนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยอารมณ์และคำพูดจะทำให้ครอบครัวนะคะ ร้อนเนาะร้อนรุ่มนะ วันที่ดีของคุณนะคะ วันที่ดีของคุณวันที่21ได้ไปดื่มฉลองกับเพื่อนแต่ให้ระวังนะคะคำพูดคำจานะ วันที่22นะคะ จะได้เจอคนในเครื่องแบบอาจจะต้องไปสื่อสารไปทำงานเกี่ยวกับคดีสำหรับท่านที่เป็นนักกฎหมายอาจจะได้ขึ้นลงขึ้นศาลเกี่ยวกับคดีความแต่ยังไงคุณก็ชนะนะ วันที่23นะคะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพเหนื่อยหอบหายใจไม่คล่องแล้วก็ห้ามลงทุนช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์เสียตังค์เนาะสุขภาพอาจจะเครียดปวดหัวนะคะ24นะคะ24อยากจะทำบุญนะคะ อยากจะไปเจอเพื่อนนะอยากมีความสุขนะคะ วันที่25นะคะ ให้ระวังอารมณ์26เนี่ยจะมีเรื่องไม่สบายใจมาแบบกระทันหันทันด่วนอาจมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นในตำแหน่งบ้านนะ26 25 26ส่วน27นี่จะมีความดื้อรั้นใส่กันนะคะ มีคนทำให้เราไม่สบายใจหรือเราก็ดื้อเอาแต่ใจตัวเองนะวันที่27นะคะ สื่อนำโชคของคุณในสัปดาห์นี้ก็มีบ้างนะคะเพื่อนรักนะคะ แล้วก็ผู้หญิงนะคะ ให้โชคนะผู้หญิงคนที่ลักษณะดูดีนะคะ เป็น คนสวยนะคะ มีฐานะการเงินดีเนี่ยจะให้โชคคุณนะ ตำแหน่งเพื่อนให้โชคนะคะ มีผู้หญิงบุคคลใกล้ตัวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่มี3นะคะ มี1แล้วก็มี9นะคะ แล้วก็แถม5อีกตัวเนาะ ส่วนสีนำโชคสีแดง สีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ เป็นสีมงคลของคุณ สีแถมสีฟ้าด้วยนะคะ สีฟ้า ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดอารมณ์นะ ชาวกรกฎในสัปดาห์ที่ 21-27 นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ร้อนรุ่มเนาะ